ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประม้าอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ วันนี้มาพบกัน ก็แน่นอนที่สุดพบกันก็พูดกันคุยกัน เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เราคุยกันนั้นมันก็มีหลากหลายตามคำแนะนำของแฟนๆรายการ ทีนี้แม้ว่ารายการเรา จะไม่ได้เป็นรายการเกี่ยวข้องกับเรื่องการบ้านการเมืองการต่างประเทศ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในโลกใบนี้ เราก็อยากจะหยิบยกมาพูดคุยกัน แล้วเดี๋ยวผมจะโยงเข้าไป ว่า สงครามที่เกิดขึ้นในระดับโลก กับสงครามที่เกิดขึ้น ในระดับไร่นา นะบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยก็มีกันอยู่เกือบทุกวัน และเราจะหาสันติภาพ ได้อย่างไรบ้างนะก็จะเป็นเรื่องคุยกัน ท่านก็คงทราบแล้ว นะครับว่าสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิด ไม่อยากให้มี แต่ที่สุดแล้ว มันก็เกิดขึ้นมาแล้ว หลายคนอาจจะได้เฝ้าติดตามแล้วก็ตามข่าวแล้วก็อย่าวิตกกังวลจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องวิตกจริตแต่ว่าเป็นเรื่องที่จะต้องเตรียมพร้อม ผมเล่าความเป็นมานิดหนึ่ง คือเรื่องแบบนี้ มันแล้วแต่ว่า เราจะเริ่มต้นคิดกันตรงไหน ก่อนที่จะไปวินิจฉัยว่า ใครถูกใครผิดอะไรเนี่ยนะฮะแต่วิธีการนะมันไม่ถูกอยู่แล้วล่ะสงครามเนี่ย นะเพราะว่าเราเคยอยู่กับสันติภาพกันมานาน นะฮะแต่ว่าเราก็เคยผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สอง และเราก็ภาวนาว่าอย่าให้ลุกลามกลายเป็นสงครามโลก เพราะว่าถ้าสงครามโลกก็หมายความว่า มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ออกเป็นสองพวกสองกลุ่มอะไรอย่างนี้นะฮะถ้าสองกลุ่มเนี่ยพอว่าถ้าสามกลุ่มก็ค่อยยังชั่วหน่อยเพราะว่ามีกลุ่มที่สาม คอยคัดคานกันอยู่เหมือนอย่างเรื่องสามก๊กอะไรประมาณอย่างนั้น ทีนี้ท่านผู้ฟังครับ เราพูดถึงสงครามที่เกิดขึ้นในระหว่างรัสเซียกับยูเครน ถามว่า อะไรเป็นมูลเหตุให้มันเกิด ถ้าไปคุยกับทางฝ่ายรัสเซีย นะดูจากถ้อยแถลงเขาก็บอกว่าที่มันเกิดเพราะเขาต้องเข้ามาแก้ปัญหา สงครามล้างเผ่าพันธุ์ นะเพราะว่า มีคนรัสเซีย อยู่ใน ภาคตะวันออกของยูเครน ก็คือเมืองที่ชื่อว่าโดเนสหรือบางคนอ่านว่าดอนเนส นะแล้วก็ลูฮัน นะที่มีคนรัสเซียอยู่เยอะ เคยทำประชาพิจารณ์ว่าจะแยกออกมาเป็นไปอยู่กับรัสเซียไหมแต่ว่าผลประชาพิจารณ์มาก็บอกว่ายังจะอยู่กับยูเครน นะอันนี้ก็เป็นเหตุที่ เกิดขึ้น นะทีนี้ถ้าเรามองย้อนไปไกลๆ ก็ไม่ต้องไกลมากหรอก เอาแค่ไม่กี่สิบปี รุ่นทิดบ้วนบางประมายังหนุ่ม เมื่อก่อนเวลาแข่งกีฬาโอลิมปิก เราก็จะบอกว่าประเทศที่แข่งกัน เป็นเจ้าเหรียญทอง ก็จะมีสหภาพโซเวียตรัสเซีย นะแล้วก็อเมริกา นะครับ สหภาพโซเวียตรัสเซีย ก็หมายความว่า ตอนนั้นทั้งยูเครนแล้วก็อีกหลายๆประเทศที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้ เป็นประเทศเดียวกัน ชื่อประเทศสหภาพโซเวียตรัสเซีย แล้วต่อมา ก็ล่มสลาย กลายเป็นแยกออกมาเป็นประเทศนี้ประเทศนู้นประเทศนั้น รัสเซีย คนรัสเซียที่เขารู้สึกว่าประเทศเขาใหญ่โตมโหฬาร เขาก็เหลือแค่ ที่เขาอยู่ปัจจุบันก็คือรัสเซีย คำว่าสหภาพโซเวียตรัสเซียก็ หายไป นะครับ พี่น้องครับ ทีนี้ถ้าเราดูชีวิตประธานาธิบดีปูตินเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นเด็กที่เกิดอยู่ในรุ่น ที่เขาเห็นว่าประเทศเขาเนี่ยมันใหญ่กว่านี้เยอะ นะแล้วการที่ประเทศเหล่านี้ แยกตัวออกไปเป็นประเทศนี้ประเทศนู้น มันเกิดจากอะไรก็ คงไม่ไปพูดถึงตรงนั้นเพราะว่ารายการเราไม่ใช่รายการข่าวต่างประเทศ นะครับอันนี้ก็เป็นมูลเหตุ ที่เขาก็อาจจะหาเหตุหรือจะอะไรก็ไม่ทราบได้ว่าเวลานี้ประชาชนชาวรัสเซียที่ตกค้างอยู่ใน ยูเครน ถูกกดขี่ข่มเหงจนกระทั่งเขาบอกว่าแยกออกมาเป็น คนอีกกลุ่มหนึ่งที่สู้กับรัฐบาลแล้วก็รัสเซียก็บอกเขาต้องไปช่วย การยกทัพโยธาในครานี้ก็คือบอกว่าไปฝึกซ้อมรบกันอยู่ทาง ตะวันตกเฉียงเหนือของ ยูเครนนู่น นะครับแล้วก็ ทางตะวันออก ก็มีกองกำลังจ่ออยู่ทางใต้ก็มี ไครเมีย ซึ่ง ก็เคยเป็นเรื่องเป็นราวกันมาแล้ว นะเพื่อที่จะปิดทางออกทางทะเลไม่ให้ยูเครนนั้นหลดลอดมาทางทะเลได้ ไม่ให้ใครเข้ามานะครับเนี่ยก็ยกทัพกันขนาดใหญ่ยิงกันผู้คนอพยพอะไรต่ออะไรก็เป็นไปตาม สภาพสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งมัน ก็ไม่ดีเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ทำไงได้มันเกิดขึ้นมาแล้ว ผลจากการเกิดขึ้นมาแล้ว มันส่งผลกระทบอย่างไรต่อชาวโลก ชาวโลกบางประเทศ มีความกระอักกระอ่วนอึดอัดคับข้อง เพราะว่า ไม่รู้จะ เข้าข้างไหนกันดี นะฮะเลือกฝากนี้ก็จะกลายเป็นศัตรูกับฝากนู้นเลือกฝากนู้นก็กลายเป็นศัตรูกับฝากนี้นี่ก็เป็นความกระอักกระอ่วนในระดับ ประเทศ แล้วก็ที่เดือดร้อนกันไปทั่ว ก็คือว่า 40% ของพลังงาน ในยุโรปนั้น มาจาก ท่อแก๊สธรรมชาติของทางรัสเซียรวมทั้งท่อใหม่ที่วิ่งผ่านทะเลมาเนี่ยเขาก็ว่าบอยคอตกันนะฮะเรียกว่า ทางด้านบอยคอตทางด้านเศรษฐกิจบอกทางนั้น ไม่เปิดใช้ อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ นอกจากนั้น สิ่งที่ตามมาก็คือว่า ซาอุดิอาระเบียนั้นเรารู้ว่าเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันเป็นลำดับหนึ่งรัสเซีย เป็นลำดับสองอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะมีราคาแพงนี่แหละ เขารบกันเราก็ต้องเดือดร้อนไปด้วยเพราะเหตุอย่างนี้ ท่านพี่น้องทั้งหลายครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากแก่การที่จะไปพูดไปวิเคราะห์ ดูจากนักข่าวอยู่ช่องเดียวกัน นะไปฟังสองคนพูด บางคนก็พูดเห็นใจรัสเซีย บางคนก็พูดไม่ชอบรัสเซียที่ไปบุกแบบนี้ นะฮะ ก็แล้วแต่ นะครับทีนี้ รัสเซียก็กลัวว่า ถ้ายูเครนไปเข้ากับ องค์การที่เรียกว่านาโต้ นะ ในการที่จะรวมกำลังชาติในยุโรปอเมริกาหลายประเทศ แล้วก็มีการช่วยเหลือกันทางการทหารในขณะที่ยูเครนยังไม่เป็น รัสเซียก็กลัวถ้ายูเครนเข้าไป เข้าทางนู้น ก็เท่ากับว่ามาจ่อคอหอยอยู่หน้าบ้าน นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเป็นเรื่องของความกลัวที่จะ เข่นฆ่ากัน ทีนี้ถ้าเรามอง ไกลๆเราจะนึกไม่ค่อยออก เรานึกถึง เมียนมา สมัยหนึ่งเราเรียกว่าประเทศสหภาพพม่า ก็แปลว่าอะไรก็มีพม่ามีมอญมีไทยใหญ่ นะมีกะชินมีชนชาติต่างๆอีกเยอะแยะเลยกะเหรี่ยงอะไรเงี้ยนะ รวมกันเป็นประเทศเดียวเรียกสหภาพพม่าแล้วก็มาเป็นเมียนมา เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้แยก ออกไป นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดแยกเหมือนสหภาพโซเวียตรัสเซีย แล้วแยกมาเป็นรัสเซียเป็นยูเครน มันก็เหมือนว่าเกิดประเทศมอญ ประเทศ กะเหรี่ยง นะฮะประเทศไทยใหญ่ ประเทศพม่า อะไรประมาณอย่างนั้น นะครับเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คงจะคล้ายๆอย่างนั้น ทีนี้ไอ้เรื่องของดินแดนเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่า จะเอาจุดเริ่มต้นตรงไหนจึงจะเรียกว่าดินแดน เพราะว่า ปริต กลันตันตรังกนูไซบุรี นะซึ่งเดี๋ยวนี้ไปอยู่ทางมาเลเซีย เดิม มันก็เป็นของไทย นะฮะพระตะบองเสียมราชศรีโสพล นะฮะเดิม มันก็เคยอยู่ในประเทศไทย เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ในกัมพูชา นะฮะแล้วก็จังหวัดอะไรที่เราไปแลกมาจับกับจังหวัดตราด นะครับเพราะฉะนั้นก็มีคนไทยพลัดถิ่นที่เคยเป็นคนไทยอยู่ แล้วก็อยู่ๆแบ่งประเทศแบ่งเขตกันใหม่ด้วยอะไร ด้วยฝรั่งครับ ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งชมพู่นะ อังกฤษฝรั่งเศส นะก็บุกเข้ามา ทางไหนล่ะบุกเข้ามาแล้วก็มาแบ่งกันไง เฮ้ยฝรั่งเศส แกเอาทางฝั่ง ตะวันออกไปนะ โน่นลาวเขมรกัมพูชาเวียดนาม นะเอาไปนะ แล้วก็ทางอินเดียทางพม่านี่อังกฤษบอกฉันเอา นะแล้วไทยอ่ะ ทำไมไม่มีใครเอา ก็เขาก็อยากได้ แต่ว่าฝรั่งก็กลัวจะทะเลาะกันเอง ฝรั่งก็บอกเอาเว้นไทยไว้ เว้นไทยเอาไว้สำหรับเอาไว้เป็นดินแดนกันชน แม้กระทั่ง ขณะนั้นเราก็ยังเคย รบกับฝรั่งเศส นะฮะยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มอันนี้ก็ ท่านก็ไปหาเรื่องราวคนที่เขาจัดรายการทางประวัติศาสตร์ฟังดูก็แล้วกันมันก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าไปดูพื้นที่แผนที่ทางประเทศไทยสมัยกรุงศรีอยุธยามันก็โอ้โหใหญ่โตมโหฬารกันไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องดินแดนนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดยากมันก็รุกกันไปรุกกันมา ถ้าไปถามว่าชนชาวอเมริกัน อเมริกันคืออะไร ชนชาติอเมริกันแท้ๆมันไม่มี มันมีแต่หลายๆชนชาติ ไปอยู่กัน ที่เดิมก็เป็นที่อยู่ของอินเดียแดง นะคนยุโรปเข้าไปเดี๋ยวนี้ก็มีทั้งยุโรปทั้งเอเชียทั้งอะไรอะไรก็ไปอยู่หมกรวมกันตรงนั้น ก็เรียกสหรัฐอเมริกา United States United States ก็คือว่าในแต่ละรัฐก็มีการปกครอง นะมีกฎหมายเป็นของรัฐตัวเองแต่ก็มารวมตัวกันเป็น ประเทศใหญ่ ถ้าวันหนึ่งอเมริกาแยกประเทศมันก็จะมีประเทศเท็กซัส ประเทศแคลิฟอร์เนีย ประเทศนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> อันนี้ก็ <coughs> คุยให้ฟังเพื่อว่า อย่างน้อยท่านติดตามข่าวอะไรๆเนี่ยนะครับพี่น้องเกษตรกร ก็อาจจะได้พอ ลำดับความรู้ นะทีนี้ที่ผมบอกว่าเวลานี้เนี่ย สงครามมันเกิดขึ้น ในไร่ในนา ในสวน แล้วก็เกิดการประหัตประหาร ฆ่าฟัน กันถึงแก่ชีวิต มากมาย หรือ แม้แต่ การยึดครองดินแดน นะฮะไร่นาสวน ด้วยกลยุทธ์อันแยบยล นะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ที่บอกว่าการรวมพื้นที่ ด้วยกลยุทธ์อันแยบยลก็คือว่า ผมมีลูกชาย นะฮะ ผมมีลูกชายที่ผมติดอยู่กับข้างบ้าน ข้างบ้านก็มีลูกสาว หน้าตาก็อาจจะพอดูได้ ผมก็กระซิบลูกชายเฮ้ยไอ้หนู เอ็งอยากได้ที่เพิ่มไหม ถ้าเอ็งอยากได้ที่เพิ่มนะ เอ็งไม่ต้องไปหาแฟนที่อื่นนะเฮ้ย เอ็งไปจีบลูกสาวบ้านนี้ นะบ้านที่ติดกับเราเนี่ย ที่เราเดิมมันมีอยู่15ไร่ มันจะได้เพิ่มเป็น30ไร่ เพราะของเรา15ของเขา15 อันนี้ก็เรียกว่าใช้ศาสตร์ของการแต่งงาน ในการควบรวมกิจการ นะครับ เพราะฉะนั้นทางนู้นก็ยกที่ให้ลูกนะก็ เรียกว่ารวมดินแดนให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนา นะครับแล้วก็ อันนี้ก็คงจะ ไม่ถึงขนาดที่ว่า เมียก็ไปตกลงกับผัว พี่ ที่บ้านนี้เป็นแม่ม่าย นะอยู่ตัวเปล่าๆไม่มีใครอยู่ด้วย เราจะไปยึดครองที่แปลงนี้เพราะฉะนั้นฉันจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะ พี่ไปจีบแม่ม่ายคนนี้ นะแล้วเอาแม่ม่ายคนนี้มาเป็นเมียน้อยนะฉันยอมเพราะฉันอยากได้ที่ของแม่ม่ายคนนี้ อันนี้ก็หวังว่า คงจะไม่มีถึงขนาดนั้น แต่ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพที่ผมเล่านี่นะ ไม่เกินจริงครับ ไม่เกินจริง มันมีจริงๆนะไม่ได้เล่นๆนะมีจริงๆนะเพราะบางคนเนี่ย เขามีสมบัติ แต่ว่าเขาไม่มีคนที่จะมาดูแลก็มี เนี่ยตัวอย่างมีร้านขายอาหารสัตว์อยู่แห่งหนึ่ง นะมีลูกสาวมีลูกชายลูกสาวก็แยกไป ลูกชายก็ยังเรียนอยู่ นะ แม่บ้าน เมียเพิ่งตาย นะครับก็ต้องทำงานอยู่คนเดียว ลูกก็ยังแบบนักศึกษาแหละนอนตื่นสาย นะครับยังไม่คิดทำมาหากิน นะครับพ่อก็เหนื่อย พ่อก็มากระซิบอาจารย์บ้วน อาจารย์ มีเด็กผู้หญิงที่ไหนดีๆ ช่วยแนะนำมาแต่งงานกับลูกชายผมหน่อย แต่ว่าบอกเขานะว่าเขาต้องตื่นแต่เช้ามาเปิดร้านขายอาหารสัตว์นะ ตกลงว่าไม่รู้ว่าจะหาเมียให้ลูกหรือว่าจะหาคนใช้ ที่ไม่ต้องจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเขาบอกว่า ถ้าแต่งปั๊บเนี่ยนะ ผมมีโฉนดมีที่มีกิจการ มีเงินรวมๆอยู่20 ล้านเลยนะอาจารย์ ผมก็อายุมากแล้ว นี่ก็ตายตามไม่หลับ ก็อยากจะให้อาจารย์แนะนำเด็กดีๆมาให้เป็นแฟนลูกสาวสักคนหนึ่งเขาแต่งงานปั๊บเขาก็รวยปุ๊บเลยนะอาจารย์ แม่คิดแล้ว พูดกันแบบชาวบ้านนะ มันก็น่าเสือกเรื่องชาวบ้านเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าเขาก็มีคำสอนกันมาบอกเฮ้ย ไอ้เรื่องใครจะได้กับใครนี่อย่าไปยุ่ง มันเรื่องส่วนตัวเขา ดีก็ดีไป ไม่ดีเขาจะมาด่าเอา เหมือนสมัยหนึ่งคนจีนเขาแต่งงานกัน เขาก็อาศัยแม่สื่อ แม่สื่อก็เที่ยวไปส่องนะ ไปส่องไปดู ลูกบ้านนี้ น่าจะแต่งงานกับคนนู้นคนนี้คนนั้นก็ไปส่องสาวที่ รูปสวยรวยทรัพย์นับวิชามารยาทชาติสกุล นี่5อย่างครบเลย รูปก็สวยหน้าตาพอไปได้นะหน้าตาดี รวยทรัพย์เงินมี นะนับวิชาโอ้มีวิชาความรู้ดีด้วย นะมารยาทก็แช่มช้อย ชาติสกุลก็ดีตระกูลเขาก็ใหญ่โต เรื่องอะไรจะไม่เอารูปสวยรวยทรัพย์นับวิชามารยาทชาติสกุล แม่สื่อก็ไปบอกเฮ้ยจีบลูกสาวบ้านนี้ไหมเล่า ดีนะ ทางนี้ก็บอกโอเคโอเคเขาเรียกสินสอดทองมั่นเท่าไหร่โอ้ยเขาไม่เรียกหรอก เพราะว่าลูกสาวเขาก็ไม่มีแฟนอ๋องั้นก็รีบเลยรีบแต่งเลยลูก <laughs> อย่างนี้ก็เป็นการเรียกว่า ควบรวมกิจการ นะครับ มีครับในไร่ในสวนมี แบบนี้เยอะเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องดีนะมันก็เกิดสันติภาพ ที่นี้ที่มันเกิดสงครามคืออะไรครับ บ้านเรือนใกล้ชิดติดกัน นะฮะ ปั้นคันนา ปั้นไปปั้นมาเฮ้ย ทำไมนามึงมาถึงตรงนี้เนี่ย ฮะ โฉนดมันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ เอ๊ะปั้นไปปั้นมาไงนาแกใหญ่ขึ้นนาฉันมันเล็กลง คุยกันไม่ลงตัว ก็ต้องเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ที่ดินอ้าวทะเลาะกันแล้ว อ้าวปลูกต้นไม้ ก็ปักรั้วทีนี้บางทีมันปักไม่ไหวสิ ของแก50 ไร่ของฉัน50 ไร่ มันก็ได้แต่เอาไม้หลักมาปักกันไว้อะ ตรงนี้นะตรงนี้นะ ไอ้ชาวบ้านบางคนไม่รู้เรื่อง เห็นหลักโฉนดขุดขยับซะงั้นก็มีอันนี้ก็ผิดกฎหมายนะแต่ทำไงได้อะมันอยากได้ที่ชาวบ้านอะเขาก็ไปแอบขยับหลักเขาก็มี เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นความกันเยอะแยะ พี่น้องครับแล้วก็ฆ่ากันตาย นะไม่ฆ่ากันตายก็อยู่บ้านเรือนใกล้ชิดติดกัน ไม่มองหน้ากัน นะ ผมเอง ตอนไปซื้อที่ นะครับ ไปซื้อที่ ไอ้เราก็ไม่รู้ว่าที่เก่ามันแค่ไหนยังไง นะอยากซื้อก็ซื้อไปเพราะว่าเขาอยากขายก็ช่วยเขาไปซื้ออ้าว ซื้อเสร็จ ข้างบ้านทั้งซ้ายทั้งขวา คนนี้ก็บอกว่าที่ผมถึงตรงนั้นที่ผมถึงตรงนี้ ผมก็บอกว่าอ้าวคุณชี้เลย คุณเอาแค่ไหน ตรงนี้ใช่ไหมโอเค ผมจะปักรั้วตรงนี้ ผมก็ยอมเสียดินแดนครับ <laughs> ยอมเสียดินแดน มันคงไม่รวยเพราะที่นิดเดียวนั่นแหละมั้ง คนขายที่ให้ผม วันหนึ่งมาเที่ยวบ้าน เขาบอกอ้าวอาจารย์ ไอ้ต้นตาลต้นนี้ มันเคยอยู่ในบ้านเรานะ ทำไมเวลาอาจารย์ปักรั้ว แล้วต้นตาลมันไปอยู่นอกบ้านนะ ผมก็บอกช่างมันเถอะ ช่างมัน นะ เพราะฉะนั้น ผมก็ ยอมเสียดินแดน แต่ว่าผมไม่เสีย มิตรภาพไมตรีกับคนข้างบ้าน และผมจะทำอะไรข้างรั้วอะไรก็ไม่มายุ่งกับผม เพราะว่าแกรู้ ว่าไอ้นอกรั้วผมมันที่ผม <laughs> เนี่ย แต่ว่ามันคนส่วนใหญ่มันทำใจไม่ได้ นะฝ่ามือหนึ่งคืบหนึ่ง เหมือนสมัยหนึ่งนะฮะ ที่ เสือที่สุพรรณไม่ใช่เสือสี่ขานะ เสือสองขา เสือดำเสือใบเสือฝ้าย นี่คนเก่าๆเขาเล่าให้ผมฟัง นะเขาบอกสมัยก่อนทะเลาะกัน เรื่องที่ ตกลงกันไม่ได้ ต้องไปเรียกเสือฝ้ายมา ชี้ที่ นะ มาชี้ที่อ้าว ท่านก็ มาเสร็จก็บอกว่า ตรงนี้นะ โอเคป่ะสองฝ่ายโอเคไหม โอเคนะ ต่อไปมึงมีเรื่องกันอีกกูยิงกระบาลเลยนะเนี่ยเขาก็พูดอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน บางทีชาวบ้านทะเลาะกัน ไม่รู้จะทำไง ไปหาสสครับ ไปหาสส ไปให้สสมาช่วย แทนที่จะไปที่ดินนะ ไม่อะไปหาสส สสเข้ามาช่วยดู เอาว่าไงป้าของแกแค่ไหน แค่นี้เหรอเอาโอเคนะ ตกลงกันไหม เอาโอเคนะอย่าทะเลาะกันอีกนะ นี่สสบางจังหวัด มันไม่ใช่ง่ายนะเป็นสสเนี่ย บางทีก็ต้องไปไกลเกลี่ยลูกชาวบ้านทะเลาะกัน ชาวบ้านจะทะเลาะกันเรื่องที่ดงที่ดินอะไรเนี่ย มันก็เดือดร้อนสสอีกเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ จะสร้างรั้วยังไง นะไม่ให้รั้วบ้านเนี่ย มันไปก้ำเกินกัน แล้วเกิดเป็นความกันเพราะบางคนเนี่ยครับ ก็ ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะอะไรเฮ้ย ต้นไม้บ้านมึง ข้ามมาบ้านฉัน เนี่ยเอ๊ะตกลงมึงต้องไปกับคำว่ากูสิใช่ไหมชาวบ้านที่เขาพูดกัน นะบางทีว่าบ้านคุณ มาอยู่บ้านมาข้ามมาบ้านผม ทะเลาะกันครับ นะทะเลาะกันก็ถ้าค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ก็ยังค่อยยังชั่ว อย่างเก่งก็แค่ไม่มองหน้ากัน ทีนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย มันบางคนก็กลัวสิ อยู่บ้านก็พก ปืนผาหน้าไม้ แล้วคนเดี๋ยวนี้มัน ไอ้สติมันสั้น นะต่อมโกรธมันอยู่ตื้น นะครับ โกรธโมโหกันขึ้นมาก็ใช้กำลัง ก็ตั้งแต่บ้านเมืองมีการฆ่ากันเกลื่อนกลาดกลางถนนหนทางเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น ท่านอาจไม่ทราบว่าเมืองไทยเนี่ย มันเกิดสงครามอยู่นะครับ ผมเรียกว่าสงครามสังคม นะฮะหรือจะบอกว่าสังคมเกิดสงคราม ที่ผมเล่าให้ฟังนี้ เป็นสงคราม ระหว่างเพื่อนบ้านด้วยกัน นะเรื่องรั้วข้างบ้าน ถามว่าทำไมเอ้า ก็ผมเนี่ย ต้องเป็นตัวกลาง เรื่องนี้อยู่เรื่อย จัดรายการวิทยุอาจารย์ครับ ข้างบ้านเขาปลูกต้นไม้ต้นนู้นต้นนี้แล้วมันล้ำมาบ้านผมกินที่บ้านผมเยอะแยะเลยร่มเงามันมาบังต้นไม้บ้านผมไม่ได้แดดเลยอะไรเงี้ย นะก็แนะนำให้เขาปลูกต้นอะไรดีครับนี่ก็ทิดบ้วนบอกมาก็แนะนำไปซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้คุยตอน ยามเย็น วันนี้นะฮะจะคุยให้ฟังว่ารั้วมันจะต้องทำยังไงบ้างแต่ทีนี้ที่พูดเรื่องนี้เพราะว่า ใครจะเป็นผู้ยุติ สงครามในประเทศไทย สงครามสังคม สงครามระหว่าง คนรวยมาก กับคนรวยน้อย ที่เขาเรียกว่าชนชั้นทางสังคม สงครามระหว่าง คนในครอบครัว สามีภรรยา สงครามระหว่างผู้ให้กำเนิด นะ ก็คือพ่อแม่ กับลูก สงครามเหล่านี้ ยุติได้ ด้วยหลักศาสนา และหลักคุณธรรม วันนี้พูดนี่อาจจะฟังดูเป็นเรื่อง แอบสแตรกหน่อยก็คือว่า อาจจะมองไม่เห็นตัวตนนัก แต่ก็ฝากเอาไว้ให้คิดและเราต้องไม่ย่อท้อ ต่อการสงบศึกสงครามระดับโลกด้วยสันติวิธี เราต้องไม่ย่อท้อที่จะสงบศึกสงครามของสังคมไทย ตั้งแต่ในบ้านในที่ทำงานตลอดจนในที่สาธารณะที่เราเห็นคนขับรถแล้วก็ก่อสงครามฆ่ากันตายทุกวัน ฝากเรื่องนี้เอาไว้ให้ท่านคิด วันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการแบบชนิดที่เรียกว่าข้อคิดทิดบ้วนก็แล้วกันนะครับ ก็แล้วกันนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวพันธุ์ไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัววัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน